ก็ที่ผมมาอยู่ top 100ได้เนี่ยเพราะว่าผมดีขึ้นมานะครับ แล้วก็โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับผมก็อยู่ผมมโนนะครับกับคลิปของ Seven Knights นะครับในคลิปนี้นะครับจะมาเล่นทีม speed กายภาพกันนะครับใน rank ของ top 100เนาะ สำหรับทีมที่ผมใช้นะครับผมจะใช้เป็นทีมของ Truth นะครับ จะใช้ Truth ยืนหน้า 1 เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาบอกเหตุผลนะครับ ว่าทำไมถึงใช้ Truth นะครับยืนข้างหน้านะครับ โอเคก็ เดี๋ยวเราไปดูของกันเลยนะครับสำหรับ Truth เนี่ยผมจะใส่เป็นตัวของ2 speed นะครับ2โต้นะครับ gem ผีฮาโลวีน speed นะครับเพิ่ม cri เพิ่มอ่อนแล้วก็เลือดเหลือ1ได้1ครั้งนะครับประดับเป็นตี2ครั้งโต้7 turn แล้วก็ตัวของแหวนเขียว3 turn ครับโพเทนจะเป็นโพเทน ต้าน death ต้านตาบอดแล้วก็เพิ่มแม่นยำครับสำหรับตัวของจูดนะครับ ส่วนลูกไฟเนี่ย ผมจะไม่ได้บอกนะครับเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันเยอะมากเลยนะครับก็สามารถกด pause คลิปดูได้นะครับถ้าดูไม่ทันนะครับสำหรับตัวของลูกไฟนะครับ เดลโลนะครับใส่เป็นตัวของ2 speed นะครับ2เลือดนะครับ เพิ่มปริมาณการฟื้นฟูนะครับเลือดเหลือ1ได้1ครั้งนะครับ เพิ่มค่าความเสียหายจากการตอบโต้ 30% นะครับแล้วก็ ประดับเนี่ยเป็นประดับกิจกรรมนะครับมีล้างแล้วก็แหวนเขียวนะครับ3 turn โพเทนจะเป็นโพเทนต้าน death นะครับอัตราใช้ skill แล้วก็เพิ่มแม่นยำครับสำหรับตัวของเดลโลนเนาะ โอเคครับตัวที่3นะครับเฟลลีนะครับหรือว่าน้องหมานะครับหมาจะใส่เป็น1 cri นะครับ1อ่อนนะครับ2บล็อกนะครับ gem บล็อกนะครับแล้วก็เพิ่มปริมาณการฟื้นฟู heal นะครับแล้วก็ เล่นเกต awake นะครับสำหรับตัวของหมานะครับประดับเป็นประดับข้างนะครับยัดล้างแล้วก็อำพรางนะครับ โพเทนจะใส่เป็นต้านสะท้อนเพิ่มบล็อกแล้วก็ต้าน death นะครับสำหรับตัวของเฟนลีนะครับ โค้ใส่เป็น1 cri นะครับ1อ่อน2บล็อกนะครับ gem เล่นเกต awake เลือดเหลือ1ได้1ครั้งนะครับแล้วก็โจมตีกายภาพ 30% ครับ ประดับเป็นประดับ fix damage นะครับโพเทนเป็นต้าน death ต้านใบแล้วก็ต้านช็อตนะครับสำหรับตัวของโค้นะครับ จูดาสนะครับจูดาสใส่เป็น2 cri นะครับ2บล็อกนะครับ gem บล็อกเมื่อบล็อกลด damage นะครับแล้วก็ gem เล่นเกต awake นะครับเพิ่มสถานะเป็น gem มิดนะครับเหมือนเดิม ประดับจะใส่เป็นประดับแหวนเขียว3 turn นะครับยัดด้วยบล็อกนะครับ Potential จะใส่เป็นต้านใบนะครับต้าน death แล้วก็เพิ่มสถานะนะครับสำหรับตัวของจูดาสนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเกมแรกกันเลยนะครับ แล้วก็เหตุผลที่ผมใช้แค่ทูตยืนหน้าหนึ่งเนี่ยความจริงมันจะเป็นตัวอะไรยืนข้างหน้าก็ได้นะครับเพราะว่า passive ของยอนทีเนี่ยจะมีลดเกราะนะครับ 2,000 สำหรับตัวหน้านะครับแต่ว่าถ้าเป็นเดลโลเนี่ยจะลดทั้งทีมเลยนะครับก็ผมเลยเอาทูตมายืนหน้านะครับเพื่อเป็นตัวโต้ด้วยแหละนะครับ และผมจะใช้เดลโลนะครับใส่เป็น2เลือดแทนเนาะ ความจริงก็ควรจะใส่บล็อกนะครับแต่ว่า ผมมองว่า late game เนี่ยถ้าเราเล่นเป็นเด้งเลือดเนี่ยเราก็จะได้เปรียบนะครับแต่ว่ามันจะไม่ค่อยโต้นะครับเพราะว่าลูกไฟของผมเนี่ยยังไม่ถึงขั้นโต้เนาะ โอเคครับ ก็เปิดมาเกมแรกนะครับ เจอเป็นแหวนเขียวหมดเลยนะครับ ฝั่งนู้นเนาะ ยกเว้นลิงนะครับ เหมือนผมเนาะที่ใช้หมาเป็นแหวนคลั่งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ยังสวยอยู่นะครับ เปิด skill สวยมากนะครับสำหรับตัวของโครนะครับ แต่ว่าติดเกาะอยู่นะครับ ยังไม่พ้น turn ที่ 3 นะครับ จูดาสเขาใช้ skill Awake มานะครับ เกียร์เต็มไวมากนะครับ ติดหมดเลยนะครับสำหรับพิษและเลือดไหลนะครับ ค่อนข้างที่จะป่วนนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยมีแหวนล้างแค่ 2 ตัวนะครับ ในทีมก็คือเฟนลีกับตัวของเดลโลนเนาะ ผมลองเล่นเดลโลนเป็นตัวออก skill อย่างเดียวนะครับ ไม่โต้ปรากฏว่ามันก็เล่นได้อยู่นะครับ เพราะว่าการตีติด speed ของตัวของ ชูดเนี่ยจะแรงกว่าเดลโลนนะครับ เพราะว่าเดลโลนเนี่ยแค่ 250% นะครับ แต่ว่าชูดเนี่ย 300% นะครับสำหรับ Special Basic Attack นะครับ หรือว่าตีติด speed นะครับ โอเคครับ ช็อตนี้ตี speed สวนกลับไปนะครับ สวยมากนะครับ แล้วยอนฮีเขาใช้ skill ล่างกลับมานะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมใส่ชูดเนี่ย เพราะว่าชูดเนี่ยมี การสะท้อนนะครับ แล้วก็บนๆเนี่ยเขาไม่ค่อยใส่ตัวของต้านสะท้อนกันนะครับ เลยโดนสะท้อนนะครับ แบบเมื่อกี้นะครับ โอเคครับ จูดาสผมใส่ fear หรือว่าสถานะหวาดกลัวโดนยอนฮีไปนะครับ ก็สวยมาก นะครับ ท่านี้มีเลียนะครับลดเกรด Awake หมดเลยนะครับ ผมก็ค่อนข้างที่จะแย่นะครับ แต่ว่าหมาเนี่ยเด้งเลือดกลับมานะครับ ใน turn นี้นะครับ แล้วก็ข่วนกลับไปนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับเหลือ ยอนทีนะครับ แล้วมีเดียฟื้นขึ้นมาในชีวิตนะครับ หมาผมข่วน skill Awake กลับไปนะครับ ก็น่าจะจบเกมแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกม ที่1นะครับ โอเค จบภายใน 1 นาทีนะครับ 1 นาทีกว่าๆ ต่อไปเป็นเกมที่2กันนะครับ ไป ก็ที่ผมมาอยู่ top 100ได้เนี่ย เพราะว่าผมดีขึ้นมานะครับ แล้วก็ โอ้ เดี๋ยวเจอตัวเป้งเลยนะครับ top 50นะครับ โอ้ เดี๋ยว เกมนี้น่าจะยับนะครับ ดูจากทรงนะ โอเคครับ แต่ว่าจูดาสผมใส่สถานะหวาดกลัวได้ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ คือสถานะนี้ก็เหมือนที่ผมบอกไปนะครับ ยังไม่มีโพเทนในการแก้นะครับ มีแค่แหวนล้างนะครับ ที่สามารถล้างตัวของสถานะหวาดกลัวได้นะครับ ก็ต้องรอ turn ที่ 4 นะครับ โอเค ยอนเขาโต้กลับมานะครับ ค่อนข้างที่จะสวยนะ แล้วโอ้โห ติด 4 ตัวเลยนะครับ หลับ คือสถานะหลับของน้องยอนนะครับ ถ้าโดนเนี่ย แล้วไม่มีแหวนแก้เนี่ย คือ 4 turn เลยนะครับ อยู่นิ่งๆเนี่ย ยกเว้นเขาจะใช้ skill มาแล้วปลุกตัวของทีมเรานะครับ โอเคครับ แล้วปาดกลับมา โอ้โห เลือดหมาผมแบบ ปิ่มๆมากตอนนี้ เดโลนสับกลับไปครับ แต่ว่าไม่โดนตัวของ หย่อนนะ โอ้ แล้วโต้กลับมาเมื่อกี้ เดี๋ยว 150,000 2 ฮิต 600,000 เลยเหรอ โคตรแรง นะครับ ก็ตานี้ก็น่าจะยับนะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกนะครับว่า top 50 เนี่ยของค่อนข้างที่จะห่างกับเรานะครับ ทั้ง ประดับเอยตัวของอุปกรณ์แล้วก็ตัวของ gem นะครับ คืออย่างเช่น gem ของอดีต Seven Knights นะครับ ก็คือผมยังไม่มีสักเม็ดเลยนะครับ ตอนนี้เนาะ ก็เลยค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์สวรรค์เนี่ยเริ่มมีแล้วนะครับ เริ่มเยอะแล้วนะครับ โอเคครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับตาที่ 2 นะครับ ยับมากนะครับ เจอ top 50 นะ โอเค ต่อไปเป็นเกมที่ 3 นะครับ โอเคนะครับ ก็เจอคนแต้มน้อยกว่าเรานะครับ แล้วก็ เป็นทีมของสมดุลนะครับ หรือว่าธาตุมืดนั่นแหละนะครับ ใส่โรซี่มานะครับ เพื่อเพิ่มพลังเวทนะครับ ให้กับยอนฮีนะครับ แล้วทูตผมเปิด skill ล่างไปนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เพราะว่า skill นี้แรงมากนะครับ แต่ว่าติดโล่นะครับ จูดาเขาใช้ skill ล่างมานะครับ ติดสถานะหวาดกลัว ติด2ตัวนะครับสำหรับทีมผมนะครับ แล้วทูตโซ่กลับไปนะครับ ไม่เข้าเพราะว่ามีแหวนเขียวอยู่นั่นเองนะครับ โอ้โห แล้วทูตผมฟาดกลับไปก็ไม่เข้านะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ตัวของโรซี่เขาเนี่ยไม่ได้ใส่แหวนเขียวแค่ตัวเดียวนะครับสำหรับทีมนู้นนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ สวยมากนะครับ โอเคครับ แต่ว่าข้อดีของเดลโลนเนี่ยก็คือมันมีใบทุก skill เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับ และเก็บตัวของยอนฮีได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้ปาดปุ๊บหายไปเลยนะครับสำหรับตัวของน้องยอนนะครับ คือยอนฮีเนี่ยต้องบอกว่าบางมากนะครับ ถึงแม้ว่าน้องจะมีหลบ 40% นะครับ แต่ว่า ถ้าเราอัพแม่นยำมาเนี่ยก็ โอกาสโดนเยอะขึ้นนะครับ แต่ว่าน้องก็จะเหลืออีก 20% นะครับ ก็คือยังหลบได้เหมือนเดิมนะ แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะไม่รอดเยอะนะครับ เพราะว่าตัวของเราเนี่ย อัพแม่นมานะครับ โอเคครับ แล้วจูดาเขาโดนสะท้อนตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ skill โค้ช skill นี้นะครับดีมากนะครับ มีขจัด debuff ให้เพื่อนนะครับ ก็เมื่อกี้จูดาเขาใส่พิษกับเลือดไหลมาใส่ทีมผมนะครับ 5 ตัว นะครับ โค้ก็ล้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ลิงเขาก็โดนสะท้อนตายนะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับ ว่าบนๆเขาเนี่ยไม่ค่อยใส่ตัวของ gem ต้านสะท้อนนะครับ หรือว่าอัพโพเทนต้านเนาะ ส่วนเพิ่ม cooldown เขาก็ไม่ค่อยใส่กันนะครับ แต่ว่าส่วนมาก top 50 เนี่ยเขาจะเล่นแบบค่อยๆปรับทีมครับ แล้วก็ของเนี่ยเขาก็จะแก้กันไปแก้กันมานะครับสำหรับตัวของ top 50 นะครับ แล้ว เกมที่ 4 ผมก็เจอ โอ้อีกแล้ว โอ้โห กิลเดียวกันด้วย เกมนี้ก็น่าจะยับหรือเปล่านะครับ แต่ว่า คือ ถ้าออก skill สวยเนี่ยก็มีโอกาสชนะนะครับ เพราะว่า เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยจูดาสผมใช้ skill หวาดกลัวไปนะครับ แล้วติด3ตัวเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับ แล้ว จูดาสเขาใช้ skill บนกลับมาสลับแผนผมนะครับ ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมเนี่ย ใส่ตัวของแหวนเขียวมานะครับ ไม่เข้าเลยนะครับ แล้วก็ มาควร skill ล่างกลับไปนะครับ เมื่อกี้แหวนเร่งเลือดเขาใช้ไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ติดช็อต4ตัวนะครับ ต่อไปทูตผมจะได้เล่นตัวเดียวนะครับ โอเคสับไปนะครับ ไม่ค่อยติดคีย์เลย แต่ก็แรงใช้ได้อยู่นะครับ สวยเลยนะครับ อันนี้เขาใช้เฟียกลับมานะครับ จะติดเยอะไหมโอ้ติด4ตัวเลยนะครับแต่สวยอยู่นะครับ เพราะว่าหมาก็ล้างออกมานะครับ แล้ว skill wake หมาก็เต็มพอดีครับ แล้วก็ตอนนี้ทูตผมหัว skill บนกลับไปก่อนนะครับสำหรับ skill wake เนาะ หายเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวของจูดาสแล้วก็ตัวของยอนฮีนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เศษตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อีกตัวนะครับ เกมนี้ก็น่าจะชนะนะครับ ถ้าไม่มีอะไรแบบ พลิกนะ ถ้าไม่เกิดพลิกล็อกนะครับ ก็หมาผมก็น่าจะขวดตายหมดนะครับ โอเคครับผมรีเจนลีฟตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับเหลือพระแม่นะครับ แล้วเดลโลนผมปาด skill บนไปนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับเกมที่ 4 ก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ การเจอ top 50 นะครับอาทิตย์ที่แล้วเนาะ โอเคครับ ต่อไปเป็นเกมสุดท้ายนะครับ เกมที่ 5 นะครับ เกมนี้เจอกิล ดังอีกแล้วนะครับ INC นะครับ ทีมนี้เล่นเป็นทีมกายภาพเหมือนผมเลยนะครับ แต่ใช้ลิงแทนตัวของจูดาสนะครับ แล้วเขาไม่ค่อยใส่ตัวแหวนเขียวกันเลยนะสำหรับทีมนู้นนะ ก็น่าจะโดนผมหนักอยู่นะครับต้นเกม อ้าวเขาใส่เหรอทำไมผมมองไม่เห็นโค้ อ๋อโค้กับลิงไม่น่าใส่นะ เมื่อกี้ผมมองไม่เห็นนะครับ นึกว่าแบบเป็นตัวเปล่าๆหมดเลย โอเคครับ ยอนเขาปากกลับมานะครับ แต่ว่ายังไม่เข้าเนาะ สวยมากนะครับ ยังได้อยู่นะ โอเค ไม่เข้านะครับ เพราะว่ายังไม่พ้น turn ที่3นะครับ แต่ตีโต้กลับมา เอ้ย ไม่ได้ตีโต้ ตี speed กลับมานะครับ แล้วติดหลับนะครับ โห ติดใบติดหลับเต็มเลยนะครับ เมื่อกี้โคเขาใช้ skill นะครับ แล้วหมาผมตื่นขึ้นมาพอดีนะครับ ในโลนหัว skill ล่างนะครับ ไม่ติดคีย์อีกแล้ว ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ คือต้องบอกไว้เลยนะครับว่า skill Awake ของ เดลโลเนี่ยมันมีโอกาสทำให้เราแพ้สูงมากนะครับ เพราะว่าเวลาที่แบบเราอยากให้ใช้ skill Awake อื่นเนี่ย แต่อยู่ดีๆเดลโลนก็แย่งเล่นนะครับ จนเราแพ้นะครับ เพราะว่าการแปลงร่างเนี่ยมันเสีย turn ฟรีๆไปเลยนะครับ turn หนึ่ง เนี่ยเห็นปะเพิ่งแปลงร่างเมื่อกี้นะครับแต่ตายไปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับตัวของเดลโลนผมนะครับแล้วหมาผมควรกลับไปนะครับน่าจะแรงมากนะครับช็อตนี้ 380,000นะครับยอนฮีแล้วตัวของ เดลโลนเขาลงไปนอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จังหวะนี้เขายิง skill เอาเวกบนกลับมานะครับแล้วก็เหลือจูดาสแค่ตัวเดียวนะครับ โอ้โห แพ้เฉยเลยนะครับอยู่ดีก็พลิกนะครับพลิกเพราะโครนะเมื่อกี้ก็ win rate ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าบนๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเถื่อนกันมากเลยนะครับ คลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับเหมือนเดิมครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปครับไปแล้วครับ บาย
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything.